อันนี้ก็กำลังปีนขึ้นไปนะครับนี่จะเป็นทางตามที่เห็นเลยนะครับ
ขึ้นไปตามภูเขา
ครับเป็นภูเขานะครับ
ตรงไหนขึ้นยากๆทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำเป็นบันได
ใช่ครับ
บันไดเหล็กไว้นะครับ
กันสนิมด้วยนะครับ ถ้าเป็นไม้ อันนี้ก็ตามอายุไขนะครับ ก็เดินขึ้นมาได้เลย
ตามแม่มา
เดินเดินขึ้นไป
พื้นก็จะเป็นลื่นๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนฝนตก
อันนี้ก็จะเป็นขึ้นเขานะครับ
ก็จะมี
นี่ครับ
นะครับ เดี๋ยวก็จะตามไกด์ไปนะครับ
ขึ้นเขาครับ
เรายังไม่ถึงจุดเริ่มต้นเลยนะครับ
ครับอันนี้แค่ warm ๆอันนี้แค่
ครับยังไม่ถึงกดเริ่มต้น
warm ๆนะครับ ไกด์บอก
จุดเริ่มต้นเราจะเป็นจุด A
ครับ
ขึ้นไปเลยครับ
เริ่มต้นแม่ได้โดนี่
อันนี้แค่ชิวๆนะครับ
เหรอลูก
ตามมาเลยนะครับ
ขึ้นไปตามภูมิประเทศที่เป็นภูเขานะครับ ตอนนี้ก็เหมือนปีนเขานี่แหละครับ
สนุกมากเลยครับเท่าที่อันนี้ขนาดแค่เริ่มต้นนะครับวันนี้
เหงื่อยังไม่ออก
ถ้าอันอื่นก็ยังน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ
ลูกเอ้ย
มักบ่
ใช่ครับ ก็ได้กำลังขานะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเต่าหรืออุโมงค์เต่านะครับ
นะอุโมงค์เต่า
ประตูเต่าครับ ประตูจะเข้าสู่เมืองบนบกครับ
เราขึ้นไม่ไลฟ์สดไปเลย
นี่แหละ
ใช่ป่ะ
อันนี้ประตูเต่า
ไป
ครับมาเบิ่งฟัง
นี่ไงหัวเต่า
ไหน
เหมือนหัวเต่านะครับ ตรงนี้ครับ
ข้างบนเพิ่งเจอ
ประตูเต่าที่เขาเรียกนะครับ
พ่อมาดูด้านบน
นี่ครับ รู้สึกเหมือนหินมันเป็นประชิดกันเฉยๆนะครับ
โอ้เหมือนเต่าจริงด้วยพ่อมาดูด้านนี้
ประตูเต่านะครับ ตรงนี้ครับ
เต่าน้อยนะครับ
มา
มีตาด้วยนะครับ
มาค่ะเต่า
นี่ครับ ประตูเต่าครับ
ถ่ายรูปได้
ประตูเต่า
สีเขียวเหมือนเต่าเลยนะครับ
โอเคครับ เหมือนตาเต่านะครับ ตรงนี้โอ้มีหน้าแหละมันถึงได้เหมือนถ้ำนาคา
ถ่าย
อันนี้เต่า
นี่นะครับ
ครอบครัวครับผมถ่ายให้
ไม่เป็นไร
มาถ่ายภาพหน่อยพ่อ
มาครับ
เก็บภาพสุดยอดแค่พื้นฐาน
ครับจุด